สำหรับท่าที่เจ็ดนะครับ Dumbbell Bicep Curls นะครับ ท่านี้ผมจะใส่ กระสอบเพื่อเพิ่มให้กับน้ำหนัก สิบ กิโลด้วยนะครับ ผมจะเล่นทั้งหมดให้ได้ข้างละ สิบห้า ครั้งนะครับ ผมจะเล่นแบบ alternate นะครับ เล่นแบบ alternate แล้วก็ท่านี้เนี่ยผมก็ต้องใส่ ที่รัดข้อมือไว้ข้างในด้วยนะครับ เพราะว่า มันมีการ twist ผมจะเล่นแบบ twist ก่อนนะครับ ท่าแรกก็คือทิ้งมือไปตรงๆนะครับ แล้วก็มีการบิดข้อมือขึ้นมา เพื่อให้มันเกิดแรงเค้นที่บริเวณ bicep นะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดแรง แรงเครียดที่บริเวณข้อมือค่อนข้างมากนะครับ ก็อาจจะทำให้บาดเจ็บได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะเล่น สี่ เซตนะครับ แล้วก็เซตละ สิบห้า ครั้ง ปกติเวลาเล่นคนเดียวไม่ได้เล่นจังหวะนี้นะนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปเล่นจังหวะที่ตัวเองใช้ประจำแล้วกัน เกือบไม่ถึงข้างละสิบห้านะครับ ถ้าเกิดว่า โฟกัสมากเกินไป ไม่ไหวนะครับ สำหรับท่าถัดไปนะครับ ท่าที่แปดเนี่ยก็ยังคงเป็นท่าเล่น หน้าแขนเหมือนเดิมนะครับ เป็นท่าเล่น bicep แต่ว่าจะเปลี่ยนมุมจับนะครับ โดยที่ผมใช้น้ำหนัก สิบ กิโลบวกกระสอบเหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนมุมจับเป็นจับแบบค้อนนะครับ จับแบบ hammer ตุ้มๆนะครับ จับอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังคงเล่นสลับข้างเหมือนเดิมนะครับ เล่นข้างละ สิบห้า ครั้ง ถ้าเกิดว่าใครมีดัมเบลที่ น้ำหนักพอดีแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องหาอะไรมาถ่วงเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันก็ อึดอัดข้อมือเหมือนกัน ท่าสุดท้ายนะครับ ท่าที่เก้า ท่าดัมเบล shrug นะครับ เป็นท่าเล่นสะพานคอ นะครับ หรือว่าหนอกคอนั่นแหละ แต่ว่าท่านี้เราท่านี้ผมจะใช้ กระสอบบวกน้ำหนัก สิบกิโลนะครับ จริงๆแล้วสะพานคอของเราเนี่ยสามารถที่จะ รับน้ำหนักได้ค่อนข้างมากเลยนะครับ เพราะว่ามันอย่างที่บอกนะครับว่ามันก็คือกล้ามเนื้อหลังของเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วมันสามารถที่จะรับน้ำหนักได้มากเลยนะครับ ผมจะเล่น เซตละ สามสิบ ครั้ง เอาจริงๆถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ผมเล่นได้ถึง ห้าสิบ ครั้งเลยนะครับ ก็อาจจะเล่นยึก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 นะครับ แต่ว่าเล่นถ่ายคลิปเนี่ยมันก็ต้องโฟกัสให้ดีหน่อยนะครับ ผมว่าสักประมาณ แค่ สามสิบ ครั้งอ่ะผมน่าจะหมดแรงแล้วนะครับ แล้วก็ในการเล่นเนี่ยปกติก็จะยืนตรงๆ แล้วก็ยกหัวไหล่ ขึ้นมาที่หูก็ได้นะครับ แต่ว่าผมพอดีเพิ่งดู เมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้ว สอง หรือ สาม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยดูคลิปนะครับที่มี น้องที่รู้จักคนหนึ่งนะครับเขาทำคลิปกับ อ่า ไอ เอฟ บี บี Pro อีกคนหนึ่งของไทยนะครับเขาบอกว่าเขามีการเล่นสะพานคอในลักษณะที่แบบว่าเบ้นตัวไปข้างหน้านิดหนึ่งอ่าอันนี้พอ อันนี้ผมก็เลยจะเอาลองมาฝึกดูนะครับ ว่ามันจะช่วยให้พัฒนาไอ้ trapezius เนี่ย ได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยว่าเวลาการโฟกัสด้านหลังเนี่ยเป็นยังไง อันนี้คือรูปแบบโฟกัสของผมนะ เดี๋ยวมาเริ่มเลย ที่ผมบอกว่าผมเล่นเองคนเดียวเนี่ยก็ไม่ได้บีบโฟกัสนานขนาดนี้ก็ไม่ได้แบบถึงขนาดยึกๆอย่างนี้นะ เมื่อกี้ทำเล่นๆนะครับ ก็ประมาณแบบ เร็วกว่านั้นหน่อย แล้วก็มีบางคนอาจจะมีความกังวลว่า เอ๊ะ ถ้าเล่นเนี้ยจะทำให้เรามี สะพานคอ ที่ ใหญ่เกินไปหรือเปล่านะครับ ผมอยากจะบอกเลยว่าคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะสร้างสะพานคอได้จนแบบ ใหญ่ขึ้นมาแบบโหบึ้บๆเลยเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ ยากจนกระทั่งถึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะนั้นเล่นไปเถอะนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า หนอกคอเราเนี่ยมันจะใหญ่เกินไปนะครับ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยการที่เรามี สะพานคอหนอกคอที่แข็งแรงเนี่ยก็สามารถที่ทำให้เราสามารถพัฒนา ท่าฝึกในการเล่นหลังต่างๆเนี่ยได้ดี เพราะว่า อย่างที่บอกอะว่าไอ้กล้ามเนื้อสะพานคอ trapezius เนี่ยมันยาวไปจนถึงกลางหลังของเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรา ฝึกในท่าอื่นที่เกี่ยวกับหลังเนี่ยได้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับไอ้ตรงนี้เข้ามาช่วยมากเลยนะครับ ครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับโปรแกรม สาม วันนะครับ Leg Push Pull นะครับ เรียกว่าโปรแกรม สาม วัน แต่ว่าเล่นทุกวันนะครับ ก็คือเล่น Leg Push Pull Leg Push Pull ก็วนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับผมเนี่ยเล่นเบาอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีวันพักนะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆอีกทีว่ากักตัว Workout Routine นะครับ คลิปชุดนี้ของผมทั้ง สาม วันเนี่ยนะครับ ผมทำออกมาเพื่อให้เป็น guideline กับเพื่อนๆนะครับ ให้เห็นว่าการที่เราออกกำลังกายที่บ้านเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะครับ สามารถสร้างรูปร่างที่ดีนะครับ หรือว่ารักษารูปร่างที่ดีเอาไว้ได้นะครับ ด้วยอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเยอะ ไม่จำเป็นต้องแพงอะไรครับ มีเท่าไหร่ ใช้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีเลยนี่ก็ต้องซื้อบ้างนะครับ ผมอยากที่จะให้เพื่อนๆนะครับ ที่ดูช่องคนติดจิมของผมเนี่ยนะครับ ลองคิดตามนะว่า เราจะเห็นเพื่อนของเราบางคนเนี่ย พูดออกมาหรือว่าไปโพสต์ลงบ้างนะครับ ว่าเฮ้ยจิมปิดนะครับ จะต้องอ้วนแน่เลยนะครับ แล้วเขาปล่อยตัวอ้วนจริงๆนะ หรือว่าบางคนที่แบบว่ามีกล้ามบ้านๆแบบผมเนี่ย ก็จะบอกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปเข้าฟิตเนสเนี่ยนะครับ กล้ามหายแน่เลย ตัวต้องเล็กลงแน่เลยนะครับนี่ผมว่ามันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะนะครับ เราสามารถที่จะรักษารูปร่างได้ด้วยอุปกรณ์ที่มีอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ว่าสำหรับคนเขามี กล้ามแบบบึ้มๆอ่ะโอเค อันนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ไปเข้าจิมอ่ะ อันนั้นตัวเขาเล็กลง แน่ๆ หรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็น เพื่อนของเราบางคนเนี่ยนะครับ ตอนนั้นยิมมันจะเปิดอยู่ ฟิตเนสจะเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่มีเวลาในการไปออกกำลังกายนะครับ เขาบอกว่าโอเค เดี๋ยวไว้ถ้าเขามีเวลานะครับ เขาจะกลับไปเข้าฟิตเนสนะครับ ไปสร้างกล้ามเหมือนเดิม หรือว่าไป เริ่มลดความอ้วนนะครับผมจะบอกว่าก็ถ้ามีเวลาเราก็หันมาหาอะไรทำที่บ้านดูก็ได้ เออแล้วบางคนเนี่ยเห็นเพื่อนของเราเนี่ยที่บ้านมี home gym แบบอุปกรณ์ครบเลยนะครับ แต่ว่าก็มาดูอุปกรณ์ที่บ้านตัวเองนี่แบบโอ้โห กากมากนะครับ เออ แล้วเราจะไปมีรูปร่างที่ดีแบบเขาได้ยังไงนะครับ ผมจะบอกเลยว่าทำได้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆดูคลิปชุดนี้ของผมแล้ว ผมอยากจะให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อ สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปฏิบัติการกู้ร่างของผมเนี่ยที่ทำตั้งแต่ตอนอ้วนๆนะครับ จนกระทั่งมาอยู่ใน ร่างนี้นะครับ โอเค ถึงแม้ปฏิบัติการกู้ร่างของผมเนี่ยจะไม่จบในสัปดาห์สุดท้ายเพราะว่าติดโควิดไปก่อนนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถที่กลับมาอยู่ในร่างนี้ได้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำได้ด้วยการออกกำลังกายที่บ้านเท่านั้นเอง แล้วก็อุปกรณ์ที่มีอยู่ไม่กี่ชิ้นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เออ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยได้รับวัคซีนกันนะครับ แล้วก็จิมกลับมาเปิด กลับไปเจอเพื่อนในจิมเหมือนเดิมเลยนะครับ หรือว่าเขาเลิก work from home กันแล้วนะครับ กลับไปทำงานเจอเพื่อนที่ทำงานเนี่ย แล้วเรายังมีกล้ามเหมือนเดิม มีรูปร่างที่ดีเหมือนเดิมได้นะครับ เออ มันจะเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจขนาดไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเราเนี่ย เป็นเกมทางจิตใจที่เราเล่นกันยาวๆนะครับ ไม่ใช่การรีบถ่ายรูป before หรือว่า after มาเล่นขายของกันนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะครับ เชิญกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ลุงเบิร์ตคนติดจิมด้วยนะครับ